จะพามาย้อนดูประวัติศาสตร์คดีเกี่ยวข้องกับนักการเมืองถือหุ้นสื่อ สี่ กรณีที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว คุณภูเบศรโดนถอดชื่อออกแล้วนะคะ เกิดอะไรขึ้นณขณะนั้น เพราะว่าเขาเนี่ยไปเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการของหจก Mass Engineering and Service
คุณธนาธรดีกว่าธนาธร
อ่า เคสต่อมาเลยค่ะ กับการถือหุ้นบริษัทวีลัคมีเดีย
กรณีของคุณชาญชัยคุณกรณีของคุณชาญชัยนี่น่าสนใจคุณผู้ชมเพราะว่าถือหุ้นของ เอ ไอ เอส คือร้องกันมานานและสุดท้ายเนี่ยศาลก็บอกว่าไม่ผิดนะเพราะว่าการถือหุ้น เอ ไอ เอส ของคุณชาญชัยเนี่ยไม่ได้เป็นนัยยะที่ทำให้เข้าไปครอบงำกิจการโทรคมนาคมหรือว่าสื่อสารมวลชน
แล้วสัดส่วนที่คุณพิธาถือหุ้น ไอ ที วี แบ่งเป็น สอง ข้อ หนึ่ง ไอ ที วี ยังถือว่าเป็นกิจการสื่ออยู่หรือไม่ และข้อที่สองค่ะ สัดส่วนที่ถืออยู่นั้นเนี่ยมีผลในการสั่งการครอบงำสื่อหรือไม่ จะพามาย้อนดูประวัติศาสตร์คดีเกี่ยวข้องกับนักการเมืองถือหุ้นสื่อ ลองดูเป็น case study สัก สี่ กรณีที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ คนแรกเลยเอาแบบว่าไม่ต้องย้อนไปไกลจริงๆรัฐธรรมนูญมันก็กำหนดมาในรัฐธรรมนูญหกสิบนะคะ คนเนี้ยคือคนแรกในการที่ถูกถอดชื่อออกจากผู้สมัครสสเลยคือยังไม่ได้ไม่ทันได้ลงสนามไปวิ่งแข่งกับเขาอะคุณภูเบศรโดนถอดชื่อออกแล้วนะคะ เกิดอะไรขึ้นณขณะนั้น ก็ผอ.กกต.จังหวัดสกลนครนะคะ ก็ร้องถอนชื่อนายภูเบศรเห็นหลอกเป็นผู้สมัครสสของทางด้านพรรคอนาคตใหม่ เพราะว่าเขาเนี่ยไปเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการของหจก Mass Engineering and Service วัตถุประสงค์คือประกอบกิจการสถานีวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์และออกหนังสือพิมพ์แต่ถามว่า
ชัดเลยชัดชัด
วัตถุประสงค์เนี้ย
อืม
มันถูกระบุในหนังสือบริคณห์สนธิ
ก็ชัดไง
ซึ่งระบุประมาณ
ชัดใช่ไหม
ยี่สิบ รายการ ติ๊กทุกอย่าง
อ๋อ
คือการจดจัดตั้งบริษัท
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ในหนังสือบริคณห์สนธินิยมทำกันแบบนั้นค่ะที่ผ่านมา
คือเอาเบี่ยงแห
ใช
คือทำทุกอ่ย่างอะเบี่ยงแหเผื่อในอนาคตอยากจะทำก็ทำได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนอืม
ใช่ใช่ค่ะคุณรัชนีซึ่งจริงๆแล้วบริษัทเขาเนี่ยดูแลเรื่องรับเหมาก่อสร้างเขาก็พยายามต่อสู้เรื่องนี้นะไอ้บริคณห์สนธิที่จดไปว่าทำวิทยุทำสื่อเนี่ยไม่ได้ทำจดเผื่อแต่ท้ายที่สุดค่ะศาลฎีกาก็วินิจฉัยนะคะว่าแม้นายภูเบศรอ้างว่าหจก.ดังกล่าวไม่ได้ดำเนินการเกี่ยวกับสื่อแต่ฟังไม่ขึ้นนะคะหกมีนาคมหกสองเนี่ยผู้คัดค้านจดทะเบียนเลิกหจก.ดังกล่าวแล้วแต่ว่าเป็นเวลา
อืม อืมอืมอืม
หลังจากที่มาสมัคร
อืมอืมอืม
สส อ่ะถ้าอย่างนั้นก็ถือว่ายังมีหุ้นสื่ออยู่
ค่ะ อ่าเข้าใจอืม
ใช่นะคะก็จึงทำให้ถูกตัดสิทธิ์ลงไปค่ะเพราะว่าเป็นบุคคลต้องห้ามในการสมัครเลือกตั้งสสมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสามแล้วก็พรบการเลือกตั้งสสพศหกหนึ่งนะคะมาตราสี่สิบสองวงเล็บสาม
อืม เออ คืออย่างนี้คุณนิชนันคือคือเราย้อนดูเนี่ยเพราะว่าเราจะได้ดูว่าบริบทของคุณพิธาจะใกล้เคียง
กับเคสไหน
หรือว่าจะเข้าข่ายกับเคสไหนมาดูคุณธนาธรดีกว่าคุณธนาธร
อ่า เคสต่อมาเลยค่ะกับการถือหุ้นบริษัทวีลัคมีเดียนะคะก็กต.ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกันนะคะเหมือนกันเลยฐานเนี่ยเดียวกันก็ถือหุ้นมีจำนวนหุ้นระบุมา นะคะแม้ว่าคุณธนาธรเนี่ยจะยกข้อต่อสู้ว่าได้มีการโอนหุ้นนะให้กับนางสมพรซึ่งเป็นมารดาแล้วนะคะยี่สิบสี่มีนาคมหกสอง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถึงอย่างไรเนี่ยการโอนหุ้นเกิดขึ้นหลังจากวันที่สมัครรับเลือกตั้งตอนนั้นถ้าจำได้เนี่ย
อืม
มีงัดหลักฐานหลายๆอย่างออกมาต่อสู้กัน
อืม เช็คเช็คอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ
อืม แล้วก็อีกหนึ่งข้อต่อสู้นะคะที่นายธนาธรเนี่ยยกขึ้นมาก็คือ บริษัทวีลักษณ์มีเดียเนี่ยไม่ได้ประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนแล้ว
อาๆ อาๆ
นะไม่ได้มีการจ้างไม่ได้อะไรหยุดกิจการตั้งแต่
อืม
ยี่สิบหก พฤศจิกายนปีหกหนึ่ง
ค่ะ
และไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นมาตั้งแต่ แปด มกราคมปีหกสอง
อืม อืม
นี่คือสิ่งที่เป็นข้อต่อสู้นะคะแต่ว่า
ข้อต่อสู้ของคุณธนาธรเนี่ยก็จะบอกว่าคล้ายๆ
ไม่มีผล
จริงๆก็คล้ายๆกรณีของคุณพิธานะ คือไม่ได้ทำแล้วไง
ใช่ ใช
ไม่ได้ทำแล้ว
่
แต่ผลของคุณธนาธรเนี่ยก็คือถูกตัดสิทธิ์
ใช่ค่ะนี่แหละก็
เออเออเออ อ่ะลองดูลองดูต่อไปอ่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะคะว่าจากข้อเท็จจริงปรากฏเอกสารในสำนวนว่าวีลักษณ์มีเดียเนี่ยมีวัตถุประสงค์ทำสื่อไงแล้วก็มีรายได้จากการโฆษณาและไม่ได้ปรากฏหลักฐานเลยว่าได้แจ้งยกเลิกกิจการก่อนหก
ค่ะ อืมอืม อืม
กุมภาพันธ์หกสอง นี่คือวันสมัครรับเลือกตั้ง
ส่วนการโอนหุ้นในวันดังกล่าวไม่ปรากฏการส่งสำเนาเป็นหลักฐานที่สำคัญก็จึงกลายเป็นการผิดปกติวิสัยที่เคยปฏิบัติมา
อืมที่บอกขายให้มารดาแล้วมันไม่มีหลักฐานพูดปากเปล่ามันก็มีได้อันนี้เกิดขึ้นหลังจากที่สองบุคคลอนาคตใหม่โดนฟันไปจากนั้นอนาคตใหม่เลยร้องยกพวงเลยค่ะไปเช็คเลยทั้งสภาเนี่ยทั้งสสและสวมีใครบ้างถือหุ้นอยู่ในบริษัทที่แจ้งบริคณห์สนธิว่าทำสื่ออู่ครั้งนั้นเนี่ยนักวิเคราะห์ตีความกันหลากหลายเลยค่ะถ้าโดนเหมือนกันหมดสภากันแล้วนะอะไรทำนองนี้
ค่ะ อ๋อ เออเออเออ เออเออ เออค่ะ ค่ะ
สุดท้ายนะคะมาดูตรงนี้เลยหลักการพิจารณาเนี่ยมีสองประการค่ะก็คือหนึ่งวันสมัครรับเลือกตั้งสสเนี่ยกิจการของผู้ถูกร้องยี่สิบเก้าจำนวนยี่สิบเก้าคนยังทำสื่อหรือไม่
อืม อ่า ค่ะ อ่า
และหากกิจการของผู้ถูกร้องผู้ใดประกอบกิจการหนังสือพิมพ์สื่อมวลชนใดๆเนี่ยผู้ถูกร้องเป็นเจ้าของหรือถือหุ้นในกิจการดังกล่าวหรือไม่
ค่ะ อ่า อืม
สุดท้ายนะคะ ยกคำร้อง
สามสิบสองคนอ่า
เพราะเหตุในการยกคำร้องตอนนั้นเนี่ยมีการวินิจฉัยแล้วก็ให้รายละเอียดข้อข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนอกจากข้อกฎหมายก็ข้อเท็จจริงเพิ่มเติมว่าถึงแม้จะติ๊กบริคณห์สนธิแต่ไม่ได้ประกอบกิจการแล้ว
อ่า อ้าว
ไม่ได้ประกอบกิจการสื่ออ่ะไม่ใช่ประกอบกิจการแล้วไม่ได้ประกอบกิจการสื่อ
อ่ะก็อ้าวอยู่ดีคุณนิชนัน
ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะมันกฎหมายคนละฉบับ
อ๋ออันนั้นก่อนอันนั้นก่อนเออเข้าใจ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 
คุณรัศมีอันนั้นน่ะมันไปอ้าง ก่อนลงสมัครอันนี้เป็นสสแล้ว
โอเคโอเคอ่ะอ่ะทีนี้มาดูกรณีของคุณชาญชัยคุณกรณีของคุณชาญชัยนี่น่าสนใจคุณผู้ชมเพราะว่าถือหุ้นของ
อ่า
เอ ไอ เอส แต่ว่าคือร้องกันมานานและสุดท้ายเนี่ยศาลก็บอกว่าไม่ผิดนะเพราะว่าคืนสิทธิ์ให้กับคุณชาญชัยเนื่องจากการถือหุ้น
เนี่ย
เอ ไอ เอส ของคุณชาญชัยเนี่ย
น้อยมาก
ไม่ได้เป็นนัยยะที่ทำให้เข้าไปครอบงำกิจการโทรคมนาคมหรือว่าสื่อสารมวลชน
สั่งการนี่แหละคือเจตนารมณ์ของกฎหมายที่ห้ามถือหุ้นสื่อเพื่อป้องกันการครอบงำสั่งการค่ะซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมีการตีความว่าอ้าวแล้วสัดส่วนที่คุณพิธาถือหุ้น ไอ ที วี ว่ะแบ่งเป็นสองข้อหนึ่ง ไอ ที วี ยังถือว่าเป็นกิจการสื่ออยู่หรือไม่ยังดำเนินกิจการหรือเปล่าและข้อที่สองค่ะสัดส่วนที่ถืออยู่นั้นเนี่ยมีผลในการสั่งการครอบงำสื่อหรือไม่ลุ้นกันบ่ายสองโมงวันนี้
ค่ะ